สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดี สู้ขู่สุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเที่ยงๆพี่น้อง
อะไรมาทวงอ่ะ
อยู่กระโตกหมดแล้ว แม่มินนี่พาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง
อ่านบ่
อิหยังอะนะ
ปลาแดกจีดเกาเหลาพี่น้อง
เพิ่นเอาให้บ่อืม เพิ่นปรุงเอง
แม่น
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยแม่น้องมิ้นตำบักหุ่ง
บ่พอบทแพทย์บ่นะ
ปลาคือใส่หลายแท้นัวอยู่นี่นะ
บ่พอบทแพทย์บ่
บ่
แล้วก็มื้อ
เปิดแฟลชพี่น้องเอ้ยมืดหลาย โอ้ใส่กระโดดแท้ ใส่ให้นัวอีหลีหลอเนี่ย
บ่ได้กระโดดอะไรบ่ดีแหละ
เออติดเถอะ บีบบักนาวลงพี่น้อง นี่หุ่งลงพี่น้อง เบิดแล้วบ่หมักเล่นนั่นตู้แล้วคือว่า บ่เห็นบ่ เจ้าซื้อมาให้ตะกี้พุ่นแหละ
ย่านอัน เค็มนะบ่เค็ม
บ่เค็มบ่
อืม
อืม แล้วแหละพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ปิ้งหมูกับตำบักหุ่ง หมูจอมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากะทินอ่อนทินแก่มีเบิด ถั่วพู
เอาบ่ายมันมันซะก่อน
อืมใบมันใบมัน
ฉันแล่นยุ่มเลย
มีแขกได้พี่น้องมื้อนี้ กินกับแขกบ่มีหนวด หนูน่าจะกินบ่ลูก
กินนะ
กินแล้วไปป้อน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาไปได้ทางนี้
เอาเอา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวน้ำกัน
ข้าวน้ำกันเด้อ
มาพี่มานั่งข้างเอาอ้วนพี่
ขอสามัคคีเด้อพี่น้อง
อืม
ทั้งเบิด
ชิกอยู่นี่ลูกพี่ใจปิ้นหลังใช่อยู่ชิกไปอีกเดี๋ยวคอยเขาไปนั่งนะ
มามามามือกล้องเลย โอ้ย หันหน้าเข้ากล้องมาได้เลยเว้ย
พุ่นไปนั่งเชิง เชิงขาเอาอ้วนพุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วอ่ะ
เออคืออะไรเจ๊
อันละ อ่ะ เอาทิปข่าวไปข่าวคอยร้อยเดียวหายใจ
เอายังไม่
น้องเม่นกินไหมลูก
กินบ่
สบายดีปะลุงแล้วป่ะ
สบายดีป่ะลุง
กินข้าวน้ำนองโตโน่เด้อ เอาเขาเอาคางเขา
อยากมาครับ
อืมเอาขอโทษ
พี่น้องมาบริวารไรใหญ่ห่างตำมะฮุ่งมือเนี่ย ตำมะฮุ่งปิ้งหมูสู่เพิ่นกิน
แบบเมนูเด็ดบ่
ไปน้ำปลา
เพิ่นมายังวะพี่น้องสิบ่เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งพี่น้องคลิปต่อไป เนาะ สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้สร้าง พี่น้องยังสิงงๆอยู่ สร้างมายังเด้ว่าสิวะ กินแล้วเนาะกิน
มีแต่เขาจอเฮือนครัวบ่เฮาจอห้องน้ำบ่
จอดระเบิดเอา
หากระแจมาเด้อเอ้ย
เจ๋งบ่
บ่ชาวเอส
แจ๋งยัง
สิบสอง เดี๋ยวสิบเอ็ด
ไปหลักวิ่งนะจ๊ะ
หึลักลี่ไปต่อ ลักลี่อีหยังไปต่อนะหึ
ก็หาอยู่ใช่
บ่ได้เมื่อแล้ว
เดี๋ยวยังแจ๋
อันนี้กลับมา
มันคงขอใจ
นี่นี่ดอก
ยังใจ
แจ
ฮะ
อ๋อแจเหรอ
เจ๊ยัง อาสิไปอีกเลยคือเป็นลังแท้เดี๋ยว
มาเงิน มาเงินไปไทย
ขนาดนะ
สบายดีพี่น้อง เออกระแจยังเซียวเอ็ด
ก็มี
หลายรูปแบบ
อืมไทย
รับแต่สิบจองเขาเจ้าเอ็ด
อืม
เงินไทยไปดิ
กินทั้งก้อยนี่แหละ
บ่ฮู้เรื่องเลย
พี่ยังโมโหอยู่ สบายดีปะลุงแล้วลูก
สวัสดีป้าลุง
อืมมามา กินตัวได้เจ้า อืมเอาตัวได้ขอให้ ลูกอ่อนบ่
หน้ากล้องและหลังกล้องเนาะ นาง
เด้อพี่น้องมาเด้อ ข้าวเที่ยงน้ำหนูน้อยเด้อ อืมตัว คน อันนี้ทั่วประจมนะ ก็ตำมาหุ้งก็แซ่บเด้อ
หมักทั่วหยัง มาลอย หึหมักทั่วบ่จมเนี่ยก็หมักทั่วหยัง บ่ หมักทั่วนนบ่
อ๋อ
บ่เนาะหมักทั่วหยัง หมักทั่วบ่จม
เริ่มกล้องด้วยเนาะ ใส่เบ็ดบ่เนาะ
ว่าใช่
หืม ใส่บ่มือแรง ยังบ่ได้
ไม่
ช่างนั่น ทำไปใช่แล้วคนตกห้ำเบื่อครับ
แม่นแล้วช่วงนี้ ห้ามนี้คน
กันโลก
อืม
มือได้ความบุ
หมดแล้วก็ให้พยายามรอบนึงจ้องเล่าใครเลย
คือช่วงมือนึงแหละ
จังห้ำเนาะ
เมื่อได้ความบุไปใช้เบ็ดน่ะ
ยังใส่แล้วบ่
บ่ใส่แล้วเราพ้นห้ำเนาะโอ้
ฝนบ่ตก
อืม
พยายามเออ
ถ้าคอยไปแล้วตกโลก โอ้ยตอนนู้นก็มึงบ่ยาใช้เบ็ดมึงบ่เช่าตกหรอก
ก็คือเฮ็ดใจนะบ่
อืม
บอกว่าฝนตกแล้วเขาไปใส่กับใครเลย
อืม
แต่เจ้าป้าฝนตก
อืม
ถ้าแบบ แล้วแต่ตกกำลังติ้งไปแต่สั่ง
บ่ทันแล้วครับข่อยไปนะ
รู้ไหม
ใช่กำลังสิแล้ว
มาแล้ว
อืม พบเลย
อืมเอา อืม
พบไรเลยกัน
สู่ชาทั้งหมดหมดแล้ว
น้ำมันหลาย มันละอยู่หลายบ่อน
เขามาทำอะไรกับไม่ยุ่มยังน้อยผม จับมือสองนิ้ว
ได้ยัง อยากกินหมาก
อยู่น้ำนะ
ไปใช้น้
ท่านหลอดจ้าขอไฟครับ
แล้วน้องกล้องให้อีกแล้ว
มันมาใจ
อืมน้องกล้องมาแล้ว เอ้า
ใส่เสือตัวใหม่
เพิ่นอาบน้ำมาจ้ะ ผมใช้ยาเพิ่นอาบน้ำให้มาจ้ะ นั่งดีๆเด้อ
ำไปใช้หอยวายนี่ไม่แต่ตัวใหญ่เลยใช้หอยวายนี่
ผีบ่ได้หลอกอีกว่าปีนี้
มันหลอกเขา พวกปีเรียกมือคอน
เออใช้เบ็ดนี่
มือคอนครับบอกแล้ว
น้องกล้องมันขึ้นอย่างมากคือขี่รถ
มันพยายามโต้
เออ
มา
นี่ไร
คู่อันแหละ
อ่ะหมดแน่ได้พี่น้องเอ้ยมองอัน ซ่อนรถน้ำจีหนวดได้พี่น้อง ที่ว่าจีหนวดมาแต่อันบุญเลยซ่อนรถน้ำนะ
หัวขุนหัว แน่นอน
หมดแน่ได้
หัวเนาะ
อืม
สี่คนทุกคน
สี่คนพอ
อืมที่คนยังสอง
อืม
อ่า
ก็ควงโยมครัวแม่งควรจะฮักทุกคนเนาะ
โยมซะอีก
เนื้อเบิ้งเลยบ่มีหยัง
โยมซะแบบมันเฮ็ดให้เจ้านะ
อืม
อ่า เยอะเด้อเนาะ
อืมซื้อ
เด้ลุงอันนี้ <coughs> จีนหวดเนี่ยเรามาแต่บุญนะวะ
หนวดไป
สอนมาแต่พุ่น แม่น้องจิโน สอนมาแต่ภาษาพุ่น มาลงอยู่ครัวมัน ห้วย ขึ้นมันขึ้นรถนะห้วยรู้สึกแล้วว่าคือคนนี่เราว่าขึ้น กึบขึ้นรถนักคึกรถรถนะ โดย เออไปเล่นน้องก่อนวันนี้เด้อส่วนน้องเล่นหน้าๆงั้นเด้อ
ว่าคุยว่ะ
ทุกคนห้องบ่ออกไปใกล้
ยังก็
ยามโต ยังกู
รถ เอารถให้ยังนะ สิไปเอาอยู่ไส
จะเข้า ที่แดดเขาใช้เลาะตามห้องทาง
บ่ไปบ่ไป
ได้ร้อยครับ แล้วอุ้มน้ำก้นสูง
อืม
เลาะใส่ถุงอุ้ม
เรามาน่ะช่วงดึกมื้อนั่นน่ะ
อืม
เรามาช่วงตีหนึ่งตีสองนั่นแหละ มาแต่บุญเนี่ย
ส่วนมากมันชิ้นหรอมันก็
อืมมาแล้วมันขึ้นบุ๊บโลด จับบาอีกแล้ว จับสองบาทปึ๊บโลด
เด็ดเนี่ยวะ
คือมือคนนี่เออโอ้ย
เหมือน
หมักน้ำแต่เนี่ยอ่ะ
ผมเนี่ยผมตั้งขนาดเราอะ
เหมือนเพิ่นให้เกิดบ่
จัก
เข้ามาบ้านบ่จ๊อบ
ช่วงนั้นน่ะเสียเสียอารมณ์ป่าสองคนเด้
ใช่เนาะ
มื้อนั้นนะ
อ๋อ
ช่วงนั้นนะอารมณ์ป่าสองคนมื้อเดียวแล้ว บาดนี้มันขึ้นแล้ว
เขาซื้อบัตร
มาแล้ว
เนาะ
อืม รถเราเลยเสียหลักบาดนี้
ก่อนได้สาร
มานำหม่องอัน มันสิตัวหนึ่งมันสิลงหวยเนี่ย
อืม
ตัวหนึ่งสิแยกมาอันไตครัว
อืม
รถเราเสียหลัก เกือบ เกือบส้นหัว รถเรานะ
โจร
อืมโตนเลยมอนักก็ได้
เงินต่อย
เบาว่ำรถเหรอฮะเพิ่นน่ะก็เหยียบเลย บ่เลี้ยวหันหลังบักนาวห้วยผมสีแล้วอ่ะ
แล้วหน้าเขาให้ก่อนแปลกๆหนักหัว
อันตราย
อันเพิ่นหลอกข่อยข่อยบ่บ่ชอบของเพิ่นติข่อย
รอคืนรถ
ค้อนข่อยเลยวิขึ้น
ไปอยู่บ่ยานคอยเลย <laughs> ปบเลยพี่น้องเอ้ย
คุ้มค่านะเอาได้กูก็ได้
อืม
ว่ายังเบ็ดเฉยเหรอบ่ พวกนึง
ไฟกับบักน้านี่ห่วย
พวกนี้จนบ่ออกไปใกล้
มันเห็ดจนหอยหูจักว่าผีหรอ
อืม อืม
อืม
เสียสา
ที่จริงเขาห้องก็มืดได้ไม่หลอกเขาเนี่ย
ฮะ
เออยังมืดชุ่มเนี่ย
อืม
แล้วเดินเดิน
กันดึกเนาะ
ใบเด้อลูกพี่เด้อเข่านะ มันหินหลาย
มันก็อยู่ท่านเด้อครับประมาณ
ขนาดมาเลือกได้ในก่อนสิมา
สองทุ่มกว่า
ก่อนทำนั่น
อืมเดี๋ยวเลือกก็แห้งเลยก่อนสิมาเนี่ย
เงี้ย หลอกก่อนก็ไปเด็กแล้วก็พยายามเบ็ด
ช่วงนี้นะช่วงก็ได้ก็ง่ายนะพวกชั่วโมง
อืม กำลังเพิ่นออก
ที่ได้ยินแต่ตะบูว่าบ่เชื่อตะบู
อืม จนแดนเจอกับเจ้าของมันบ่
อืม
ตรงเขาอยู่ใช่จ้ะจุ่มเขาพยายามตรงที่ว่ามันดอก
รัดกับภาคนั้นของป๊อปปี้กับทั้งนายแหละ
อืม
ทางไปหน้าของไปย่างกายกลัวมาหัน
อืม
มีชะดำป๊อปปี้พิวแล้วก็อีรัด
อืม
แปลกหน้า
ไปน้ำกัน
คนยังเห็นอยู่
อืม
ในหน้าคือกัน
เงินเบิดกูคนก็ยังวะเพราะกันเนื่องไพ่หาบุญยัง
คนแปลกหน้าไป
เปิดเลยครับ
ออกจากนาไปเพราะอยากจัดการหรือว่าใหญ่
ช่วงเครื่องอยู่เลย
ทางเทิงเพราะ
ของหน้าน้อยๆ
อืม
สองหา
ก็ปล่อยมีดจะม้อยเลยตาเดียวนี้แล้ว
เอา
ตัวหน้าจะพูดแถวเดินหน้าเฮือนแถวนั้นเลยยากไปไป
อืม
ทางนาลุงแจงแถวนั้นละ
อืม ขอไปลงที่แท้น่ะแล้ว
หลายหลายเลยแถวทาง
<laughs> ขอจะลงที่ก่อนนะยังแมงกะนูน ยังแมงกะนูนเขามอเกาหลีเนี่ย
โทรศัพท์แล้ว
อืมเทิง
มันจะลงแล้วแถวนั้น
ลงก่อนนะ
ดอนทางห้องนี่อยากลง เมื่อกี้ดอกพวกไง
โอ้ย ขอบใจหลายพี่น้องทุกคนทุกคน แซ่บแซ่บแซ่บ ฟังเว้าเรื่องผีเนาะพี่น้องเนาะเขาเว้าเรื่องผี <laughs> หลงคอยนะไปเยี่ยมแมงกะนูนนะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนสำบายดี